ยามเจ็บไข้จะรู้ได้ว่าใครรัก ยามทุกข์หนักจะรู้ได้ใครสงสาร ยามยากจนจะรู้ได้ใครให้ทาน ยามเบิกบานจะรู้ได้ใครยินดี ยามทุกข์ใจจะรู้ได้ใครจะช่วยแก้ ยามพ่ายแพ้จะรู้ได้ใครหลบหนี ยามโศกเศร้าจะรู้ได้ใครปราณี ยามไม่มีจะรู้ได้ ใครรักเรา ผมจะย้อนรอยถอยกลับมาที่บุญชูอีกครั้งพี่น้องครับ หลังจากที่เขาได้รับการผ่าตัด ได้สูญเสียอวัยวะไปหนึ่งชิ้นนั่นก็คือขาซ้ายของเขา ที่โดนคมกระสุนของเสือดับที่มันล่อปรงพระชน ฟ้าชายอภิชาติ แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซับ กระสุนนั้นมาโดนขาของบุญชูตอนนี้โดนตัดขาไปแล้วหนึ่งข้าง หลังจากออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นที่บ้าน อาการไข้ของบุญชูนั้นก็ดีขึ้นตามลำดับ เพราะมีกำลังใจดีจากแม่ แฟนสาวและพร้อมไปด้วยเพื่อนบ้าน แดงนั้นหลังจากที่เขาไปนอนกับฟ้าชายอภิชาติของค่ำคืนนั้น เมื่อตกใจหนียักษ์ ก็วิ่งกลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ วันนี้ยายกลอยจะพูดอะไรกับลูกๆพี่น้องครับติดตามนิยายต่อมาฮะ อยากของหมอทานเท่าไรก็ไม่เอา ยาของหมอตันทะไรก็ไม่หาย นอกจากได้กำลังใจ นี่ควันเลยเศร้า นี่ข้าวไป รักษา เหลือแต่เพียงค่าเดียวการเยียวยาแล้วนี่ บูรณาบาดแผล แก้บรรทอน ปานชนีเด็กหนูเธอจะรู้มั้งไหมนะหนูนะ ว่าครูได้ถูกพักงาน นี่หนูเอ้ยหนูเอ้ย ในการสอน คงเป็นกรรมเก่าแก่แต่ปางก่อนต้องพันพ้นแพ้กุศล พ้นความดีอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังทุกขังอนัตตาถือว่าเป็นผลกรรม บอกว่าช้ำสวงสี ถือว่ารอดมาได้นี่ก็ ยังมีกรรมอยู่นะแม่ ถ้าคนเรามันหมดเวรหมดกรรมมันคงตายไปแล้ว อย่ามึงอย่าไปเกลียดนะมึงรู้ มึงเสียไปฆ่ามึงไม่เสียเกลียดเลยนะ แม่ก็ก้องใจ บุญชูพี่เป็นกำลังใจให้ มึงเสียไปฆ่าหนึ่งเรียกว่ากูเสียท่ามฆ่า ขาคนเหรือพี่นุ้ยฆ่าไผ่ตองกูนี่ อย่าไอ้เปรตเบ้า เล่งไม่โผล่นะกับพวกนะ เด็กจีบกูแต่พันนูพันนีเลขดีเพคนใจใจมา พอได้เสร็จแล้วไปถึงมึงจะบินมันแบ่งวันเปรตมันนั้น ไอ้เด็กไม้พวกนุกตุกมันแบกนุนปอย่างพวกตุกมันแบกหิน มาได้กายหนูหนุ่ยเปรตนี่ ควันมานอนกับหัว อยู่ใช่ จะตั้มเปรตเปรตเปรต แล้วนั่งเอ็กกันจบเลยนักหน้าไอ้อุบาทนี่ ก็ย้อนนั่นแหละนั่งเอ็กเอาวะ นั่งเจสมิล่ารู้ กูว่า ไหม หนังเพชรกะโยนเนี่ยกูไม่แล ไซไม่แล ชายกับชายแลไม่เป็นกูแล เปิดแลของอีเพชรดูดกันอยู่เถื่อน กูตามใจมีอารมณ์ปนไหน พอเห็นคนชายทำปานนั้นแล้วกูว่าเขา อ๋อ ไม่อารมณ์แล้ววะ แต่ทำเปรตๆ นักหนาไอ้พวกเราวะ เดี๋ยวหนังเอ็กซ์แลได้ทุกญี่ปุ่น ยี่ห้อแลได้เหม็ด ญี่ปุ่น ฝรั่ง ไทย เยอรมัน คนเย็ดหมาก็แล อันชอบแลของน้องเน็ต ทำได้กลางคืน แต่แลหนังฝรั่ง โอ้ย หนังฝรั่งกูชอบอัน ไอ้กูยานคานมั่งแล้วก็โตงเดามั่ง คืนนั้นไอ้กูเอาหัวมุดเข้าลูกท่อบง กูหล่อซอยเอาแกตาย อ๋อ หรอยๆ เพไอ้หนังเอ็กซ์ งั้นกูชอบอีตาย หรอยน้องเน็ตอันไม่เห็น น้องเน็ตนอนทางขา ญี่ปุ่นรินเบียร์ใส่ดังเชียว คืนก่อนบีบส้มนาวใส่ของกูแท้ ไม่ตังค์ซื้อเบียร์กูแล รู้ไหมว่าเพื่อนแสบ อันดีกูไม่คว้านเคยคว้านดีปลีใส่เทีย กูยำเตดกินได้สักวัน ปากเตด กูไม่ยอมมาแหละจักวะ เนี่ยผู้ชายคนเราปกติอะ บางทีเมาเหล้าเข้าปากไปสิ่งหนึ่ง อันวันก่อนกูให้ดอกแจไปแล้วว่า เมาเสร็จมาแทงแจเอาตา เมาเอาแจไปยืนเขี่ยเสาไฟฟ้าเปรตอยู่ เด็กวัยรุ่นขับผ่าน ลุง ลุง อันเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้าไม่ใช่เรือน ไอ้เปรตว่าเรือนลูกบ่าว หนูชั้นบนเปิดไฟเปิดเลยวะ แล้วกูตบหน้าอยู่วะ ใจเย็น ใจเย็น ไอ้ด่าจริง ด่าเมียกู ไม่ คนเราตั้งแต่ นี่ตั้งแต่ได้กับกูไม่หอนพากูออกไปไหนพึด ไม่หอนพาเที่ยว ไม่หอนพาเที่ยวไหนแล้ว ไม่เคยออกจากบ้านพร้อมกันพึด มึงเอาอะไรมาเถียงว่าไม่เคยออกจากบ้านพร้อมกัน ไม่เคยออกจากบ้านพร้อมกัน เคย เบอร์ใด วันนั้นแก๊สระเบิดในครัว โดดออกมาพร้อมกัน อ้าว ไม่โดดก็ยืนนี่ชู้แต่เปรตนะ ปากซกตกแล้วกูตบหน้าอยู่ไอ้เปรตนี่ ไม่ได้ดีสักสิ่งหนึ่ง ลบเม็ดเร็วจัดไม่เหลือ ไอ้เพียวนั้นเหยียดแม่งไปนอนพอน มันอีผนวชบวช มึงอยู่ไหมงานบวช ไอ้เพียว ไม่อยู่พรือ น้องกูแล้ววัน เรารักกันเมล็ดพันธุ์บันเทิง ช่วยกันเลย น้องบ่าวบวชนี่ กูนัวอยู่จนวันเผานู่นแหละ ไอ้เปรตนี่เจ๋งหน่อยจ้าว่า อย่าเจ้าเขารับ ลักเมืองก็เคยนอนมึงอย่าเจ้า บุญชู เธอเจ็บแผลมากไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกดวงใจ ฉันพยายามบอกเธอทุกวันว่าเธอน่ะไปโรงเรียนไปสอนเด็ก แล้วบอกเด็กๆหนูๆด้วยนะว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปครูบุญชูน่าจะไม่ได้ไปสอนน้องๆแล้วล่ะ เป็นคนพิการแบบนี้สังคมคนจะรังเกียจ ไม่นะบุญชู ในสังคมนี้ ต้องมีจุดยืนให้คนพิการสิ อย่าลืมนะคนท้อนะคือคนที่ไม่แท้คนแท้คือคนที่ไม่ท้อ บุญชูเธอต้องสู้นะ ฉันยอมลาออกราชการเพื่อมาดูแลเธอตลอดไปไม่นะดวงใจ เธอไปทำหน้าที่แม่พิมพ์ของชาติเถอะอย่ามาสนใจคนอย่างเรา ไปกวนจอกจอก เรียกข้าววงหลายเปรตนี่เรียกข้าววงแล้ว มาเรียกคอยที่ ตั้งอยู่ว่านอนอังคารเสร็จ มาที่ คลานเปรตกูถูกฝนตกตกพวกนี้แต่จังนักหน้า ไอ้ ก็เล่งเงินก็เฮ้ย อย่าให้นานแล้วมันกูก็แคทเอวอยู่เมื่อนะ ดวงใจ มึงอย่าจะอันนั้นลูก ไอ้แดงนี่ก็ไปเรื่องหนึ่งไม่รู้ซุ่นไปไหน ผมไปเที่ยวมาครับย่า ไปเที่ยวไหนอ่ะไปเที่ยวป่าครับแหมทีไหมก็ตามมามึงถั่วเม็ด กูตามอำเภอหมู่บ้านชุมชนกูแกวกยาว่ามันไปพลัดอยู่ตรงไหน ทีหลังอย่าเดี๋ยวไปเที่ยวไม่ได้นี่เห็นไหมนาบุญชูน้าบุญชูครับน้าบุญชูโดนตัดขาเนี่ย โดนตัดขาแดง หายไวๆนะครับ แล้วพ่อผมรู้ยังว่าน้าถูกตัดขามึงอย่าตามถึงพ่อมึงนะ พ่อมึงไม่ใช่สนใจใครเวอมันตัวมันเองก็ไม่ใช่สนใจ น่าสงสารลุงบุญชู นะบุญชูครับ บุญชู สักวันเธอต้องหายเธอต้องเดินได้เธอต้องมีขาเทียมอย่างกับเพื่อนเขา เด็กๆที่โรงเรียนยังรอเธออยู่นะ ขอบคุณนะดวงใจ มันทำให้ฉันเห็นว่าความรักนี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ตาย แม้แต่ฉันพิการแบบนี้เธอก็ไม่ทิ้งฉันไปไหน ฉันจะรักเธอนะ อยู่ใกล้เธอแบบนี้ เธอไปสอนเด็กได้แล้ว ไม่ ให้เธอหลับก่อน กินยาตามที่หมอสั่ง มีใครอยู่ด้านในหรือเปล่า เสียงใครเนี่ย <laughs> อ้าว บุญชู ท่านขุนพลบุญชูแล้วท่านหยุดที่บ้านหลังนี้ทำไม ก็แค่อยากเข้าไปทักทายหน่อย <laughs> บ้านหลังนี้มันทำให้ฉันเจ็บ เชิญคุณพลอังคาร พาท่านมารู้จักกับครอบครัวหลังนี้ซะหน่อยอ้าวได้ อ๋อในขณะที่ทุกคน ในขณะที่ทุกคนสนทนา จะกล่าวมาถึงคุณพลคนยิ่งใหญ่ เข้ามาไกลทักทายสบายใจรู้หรือไม่เรายศเธอ บรรดานายโยไม่สวัสดีต้อนรับ โอ้อย่านับถือ <laughs> สวัสดีไอ้อีหนู สวัสดียายอ๋อ ยัดผมกูแม่มึงนี่มึงเรียกยายนะ มึงปั่นเพื่อไอ้บุญช่วยเดี๋ยวมึงไปได้ชุดมาแต่ไหนเดี๋ยวมึงใส่เขาเรียม อ๋อนี่รู้จักผมด้วยเหรอ <laughs> รู้จักด้วยนี่เลยคือขุนพลบุญชูไอ้บุญช่วยมึงอย่าสวมรอย มึงชื่อบุญช่วย อ้าว ทำไมพูดแบบนั้นล่ะอ้าว ไอ้ยายแกนี่มันเป็นใครอะ มึงบอกกูตามตรง ผมยอมรับว่า ผู้หญิงคนนั้นคือแม่ของผมแต่ คนที่เป็นแม่ของผมคนนี้ไม่เคยสนับสนุนอะไรผมเลย รักลูกไม่เท่ากัน วันนี้เลยผมไม่เห็นว่าครอบครัวเนี่ยมันน่าจะ มอบไออุ่นอะไรให้ผม เมื่อแทนคุณไม่ได้ก็เนรคุณมันไปเลย แกมันคนเลว ทำไมแกทำแบบนี้ฮะบุญช่วย แกเป็นพี่ฉันอ้าว ไอพิการ มึงขาขาดอย่างกับหมาข้างถนนมึงไปทำอะไรมาเหรอนั่น <laughs> กูลดสมน้ำหน้ามึงจริงๆ <laughs> ใช่มึงแรงกับน้องปะนั้น น้องตัดก้าอยู่โรงพยาบาลกี่วันมึงไม่เคยมาเลย ลูกมึงสู้มึงไม่เคยออกมาตามแต่พอวันนี้มึงได้แต่งตัว ได้อยู่ในเมืองในสวนในวังมึงมาทับใหญ่แค่เดินมึงหยุดได้แก ไม่สมควรพูดกับแม่แบบนี้มึงพูดกับแม่อย่างนั้นอย่างไรอะ <laughs> มึงเลยดวงใจ กูพยายามจีบมึงเท่าไหร่มึงไม่รัก มานี่ ปล่อย มึงอย่าจิกผมดวงใจ ปล่อยฉันนะ พ่อครับพ่ออย่าทำแบบนี้มึงไป ไม่ใช่ลูกกู ปล่อยนะ ปล่อยพี่ปล่อย ดวงใจผมขอ จะจิกหัวอีนี่ กูเคยจีบมันแต่กูไม่เคยได้ มันต้องเป็นทาสกู กูจะเอามึงไปเป็นทาสกูในวังอย่ามึงอย่าทำแบบนั้น มึงอย่าทำแบบนั้นโดยเด็ดขาด กูขอมึงอย่าทำนะผมขอร้อง ได้ ถ้ามึงอยากให้กูปล่อยดวงใจเป็นอิสระ ไอ้บุญชู มึงคลานมากราบที่ตีนกูเดี๋ยวนี้ อย่านะบุญชู อย่าฉันยอมตาย เพื่อดวงใจผมทำทุกอย่างอย่าบุญชูเอ้ยอย่า อย่า <coughs> มึงอย่านะลูก คลานก็มา ปล่อยดวงใจก่อนกูไม่ปล่อย จับไว้คุณพลอังคาร อย่าจับฉันแบบนี้มากราบตีนกู ลองจับปนี้มึงอย่าแม่ปล่อยครับ ดวงใจ ดวงใจ ดวงใจมึงอย่าอีกแก มึงตบแม่ทำไมมึงกราบตีนกูทำไมนั้นบ้านหลังนี้ตายหมด มึงสัญญาว่าถ้ากูกราบตีนในครั้งนี้มึงจะปล่อยทุกคนกูสัญญา ไอ้หมากระจอกคลานเข้ามา ผมขอพี่อย่าอย่า ไอ้บุญโจมึงอย่า กราบตีนกู ผมยอมแล้วครับ ผมยอมพี่แล้วครับ ผมยอมแล้ว ผมยอมแล้วพี่อย่ากราบอย่ากราบ ไอ้บุญโจไม่อย่ากราบหรอก ผมยอมแล้ว สะใจไว้ ผมยอมแล้ว บุญชูจะกราบมันทำไมเนี่ย กูเป็นใหญ่ในแผ่นดิน มึงชิงทุกอย่างไปจากกู บุญชู มึงมานี่มานี่ไอ้พระดวงใจไปไหนเนี่ย มึงรู้หรือยัง ที่มึงบังอาจแย่งคนที่กูรักไปจากหัวใจมันเจ็บแค่ไหน <laughs> เป็นคนดีไม่ได้เป็นคนร้าย มึงออกไปอ๋อ พี่อย่าเตะโดนแผลมึงตายซะมึงตายมึงไม่สมควรอยู่อย่าทำน้องอย่าโอ๊ยอย่าไอ้แกมึงออกไปอ๋อ มานี่ ออกไป อ๋อผมยอมแล้วอย่าทำบุญชู <laughs> กูสะใจพิการนี่จริงวะ ดูสิกูเตะมันจนเลือดที่ขามันเพิ่งตัดออกกระเด็น <laughs> กูสะใจ กูลาก่อนไอ้เลวทุย มึงไปซะอีดวงใจกูไม่อยากเห็นหน้ามึงโอ๊ย บุญชู นี่เลือดเต็มไปหมดเลยล่ะเนี่ย ผมเจ็บมาก ดวงใจพี่เจ็บจริงๆ เจ็บมาก โอ้เอ็นบุญชู ทุกขธรรม โอ้น่าจำจิต เห็นบุญชูทุกขธรรมน่าจำจิต ดูดเอากลิดแทงมารดา นี่หน่วยอาณาใจหาย แม่สงสารดวงกมลกันตนได้ก็ลูกชายลงนางรองชายบุญชู แม่คิดว่าจะดูแลมึงได้ อย่า แม่จ๋าแม่ครับผมเจ็บแผลโอ้ย แม่ก็โทษหรอกนะแต่แม่ดูแลมึงไม่ได้ บุญชูจ๋า จะทำใจดีๆไว้ จ๋า เจ็บมากไปอะโลก น่ ครับ ผมขอโทษที่ดูแลน้าไม่ได้ แม่ขอโทษ ยกขึ้นลูกขึ้น เหยียดแม่วันนี้กูก็ไม่เอาไว้ ลูกดีมันต้องเอาไว้แต่ลูกไรไว้แต่เปรตเลย แม่ตัดสินใจแล้ว ดวงใจจ้ะแม่ มึงอยู่นี่ลูก เดี๋ยวแม่เดินไปตายหน่วยเทงมุ่งมานครศรีรามไปร้องเรียนความเป็นธรรม มันเอิดแต่แล้วตั้งแต่ตู้ตังให้เป็นยศขุนพล แล้วสวมรอยมันชื่อขุนพลบุญชู แล้วนั่นไอ้บุญช่วยแล้วนี่มันมาทำ บุญชูเอาของมันแต่เจ็บปนี้แม่ทนไม่ได้ ถึงขึ้นปล่อยไว้ไอ้พี่นี่เลวก็ไปเลย แม่จะไปร้องเรียนความเป็นธรรมกับพระราชานาราวิทย์ ถ้าแม่ไม่ได้ความเป็นธรรมแม่ไม่กลับแม่ลาก่อนแม่จะ ปฐมพยาบาลทางนี้นะจ๊ะ นะครับมาเร็วผมช่วยหน่อยแดง นะเจ็บจริงๆโอ้ยไม่ไหว โอ้ยอมคุกเข่านั่งโซกา ยอมคุกเข่านั่งโซกา มาจำนน อาสุชนยอดย่อย บัดนี้เป็นฟอยไล ไม่เคยเกลียดอิจฉาจะว่าใครให้พี่ไปทำหน้าที่ พี่น่ามีการเงิน ต้องเจ็บช้ำเพราะพี่เบามาตีข้าวเพล ผู้เป็นแม่บอกตรงๆว่าแม่นี่สงสาร ยายกลอยแขนแน่นถนัดคิดจะดัดสันดานแล้วเดินจากบ้านไปทูลเกล้า ออกไปทูลกับเจ้าราชัน ออกไปแล้วควันเลย ไปทูลเกล้าเจ้าราชา